พี่โต้งขอชวนทุกคนไปชมวิวที่เขาสมอแคลงด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาจังหวัดพิษณุโลกก็ขอชวนมาชมวิวที่นี่ค่ะ ที่เขาสมอแคลงนะคะ อยู่ไม่ไกลอำเภอเมืองค่ะ แล้วก็ได้เห็นจุดที่ชมวิวสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ จุดชมวิวนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณเจดีย์ยอดด้วนค่ะ ก็เป็นจุดที่ท่องเที่ยวที่มีคนมากราบไหว้สักการะ มีเจดีย์ยอดด้วน ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีค่ะ เดี๋ยวพี่โต้งจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อแนะนำที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ ก็เลยคลิปนี้ขอชวนมาชมวิวกันก่อน นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านรอบๆเขาสมอแคลงนะคะ ที่เขาอยู่อาศัยกัน พอเราอยู่ด้านบนแล้วมองลงไปก็จะเห็นวิวสวยๆ เห็นท้องฟ้ากว้างๆแบบนี้เลยค่ะ มองไปไกลๆข้างหน้านู้นก็คือทางไปจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆท้องฟ้ากว้างๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่โต้งมาในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ก็เลยยังไม่ร้อนมากแล้วก็ยังไม่มืดนะคะ พอได้เห็นแสงค่ะ พี่โต้งก็อยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตกใกล้แล้วค่ะ วิวก็จะประมาณนี้เลย ที่เราเห็นไกลๆนู่นนะคะ ก็เป็นจุดที่เรียกว่าทางไปจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ พระอาทิตย์ก็ยังอยู่ให้เราเห็นอยู่นะคะ อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะเมื่อมองไปไกลๆจะเห็นเขาฟ้าค่ะ ก็เป็นเขาที่อยู่ของอำเภอวังทองอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็เป็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาที่เราได้มองเห็นรอบๆเขาสมอแคลงเลยนะคะ บนเขานี้นะคะก็จะมีวัดมีพระพุทธบาทแล้วก็มีโรงเจ เป็นจุดที่ท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะ แล้วผู้คนก็ยังไม่มากเกินไป ก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ